สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตความอร่อยบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างร้านอากะสาขาเซ็นทรัลบางนา ปี 2025 ว่ายังคงความอร่อยเหมือนเดิมอยู่ไหม มี 4 ราคาให้เราเลือกทาน มี 669 บาท 559 บาท 449 บาท และ 339 บาท วันนี้เราเลือกทานเป็นราคา 339 บาท ไม่รวมน้ำดื่ม ที่สาขานี้ไม่มีน้ำ refill ให้ตักเองจะมีพนักงานมาเสิร์ฟให้ค่ะ มีน้ำจิ้ม 3 แบบ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มบาร์บีคิว น้ำจิ้มแจ่ว มีพริกกระเทียม มีโคชูจัง เราเลือกเป็นเซต 339 บาท มีพวกอาหาร ทานเล่น หมูหมัก ผักต่างๆ ของหวานไอติม แต่จะไม่มีพวกซีฟู้ดค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว อันนี้หมูเหรอคะ
จำกัดเวลาทาน 1 ชั่วโมง 30 นาที
เซตที่สอง เครื่องเคียง เสร็จละ กินกันต่อจ้า โน้ต
ยัง
มาแล้ว ไปเลย แซ่บหลาย
ร้านอากะมีหลายสาขาด้วยกันค่ะ สามารถเลือกทานสาขาที่อยู่ใกล้บ้านได้เลย ยังคงความอร่อยเหมือนเดิม อาหารเขาเยอะคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ หมูหมักอร่อย น้ำจิ้มอร่อยค่ะ ลองมาทานกันดูนะคะ
เปลี่ยนเป็นแกงจ้า มีของหวานตบท้าย มะนาวช็อต ไอศกรีม